ฮะ ปล่อย <laughs> ปล่อยเอื้อนกันปล่อย แอะไม่ไม่ต้องอมลูกไม่ต้องอม ใคร ก่อนอาบน้ำยายก็สิเล็มผมมาให้ไหมกันมันมาตรง <laughs> ผมมา ผมมาทีนี้ ผมมาหรือผม ให้ยาย เช็ดเช็ดเช็ดอ่ะเช็ด เช็ด ปล่อย <laughs> ปล่อยเอื้อนกันปล่อย แอะไม่ไม่ต้องอมลูกไม่ต้องอม ใคร ก่อนอาบน้ำยายก็สิเล็มผมมาให้ไหมกันมันมาตรง <laughs> ผมมา ผมมาทีนี้ ผมมาหรือผมหมานี่เนาะ ไป ไปไหน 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 ไปไหนลูกโอ้ยเย็นดีหลายพี่น้องเย็นดีหลายเบิ่งแน่โอ้ยลมเย็นเอ้ยลมเย็นลมเย็น เอ้า อะไรลูก เจ็บตัวโอ้เจ็บตัว โอ้ยโอ้ยเย็นดีให้โอ้ยเจ็บตูด โอ้ยเย็น ลุกขึ้นว้าย แขนแขนหาย แขนหาย มาทางนี้มาทางนี้เอามาทางนี้ เออ แฮมในเปียงมัน แฮมแน่แฮมก่อน แฮม แฮมไม่แห้ง แฮม มาหน่อย มาหน่อย ถูยังก่อน มาหน่อย มาหน่อยเอ้ย มาหน่อยเอ้ย แฮมนะ แฮมก่อน เอา อิสเลต เอาทำไมลูกแฮมก่อน เฮ็ดได้สิ เฮ็ดสิเฮ็ดคือยายนี่เร็ว ได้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 ปวดปวด จริงจริงเจอจริงจริงเจอจริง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 เจ้า เจ้าจริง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 เจ้า โอ้ยเฮ้ยไม่ยังลูก ไม่ยังน้ำเปิด คายก่อนย้ายยังจะอาบน้ำให้ได้พักกัน อึแล้วพักกันอึก่อนแล้ว อึก่อน สวัสดีค่ะ ยายล้างจมูกค่ะล้างค่ะ มัมมัมโอ้ยป้าบิวบอกว่าหนูมัมมัมหรือยังมัมแล้วค่ะ หนูกินก๋วยจั๊บ เหลือแต่ไข่ดาวไว้กินตอนเที่ยง ไข่ดาวหมูแฮมกินตอนเที่ยง กินก๋วยจั๊บแล้วกินเยอะเลย ป้าบิวมาแล้วลูกป้าบิว เรียกป้าบิวก่อน อะไรไหน อ๋อป้าบิวนี่ป้าบิวอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในทีวีอยู่ในโทรทัศน์น่ะ เรียกก่อน